คืนมาได้จริงๆนะตอนนี้ผมมี เอฟ ซี ตัวจริงคนไหนของผมเข้ามาดูแล้วบ้างนะแล้วก็ เดี๋ยวเราจะสั้นๆเลยนะครับตรงนี้จะสั้นๆกระชับกระชับนะเพื่อบอกว่าที่นี่ไม่ใช่ เอ ไอ ของจริงทหารไทยเอาพื้นที่ของเรากลับคืนมาได้จริงๆนะตอนนี้ผมอยู่ที่ภูมะเขือดูจากที่ไหนบ้างพิมพ์บอกทีครับ นะขอด่วนๆขอด่วนๆเดี๋ยวทดสอบสัญญาณเสียงก่อนนะ ทดสอบสัญญาณเสียงก่อนนะครับดูจากที่ไหนบ้างพิมพ์บอกทีเอามานะ อ่ะอันนี้เสาธงอ่ะอันนี้ขาเสาเดี๋ยวบอก เอ ไอ อีกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยรูดเดี๋ยวรูดให้ดูนะครับดูจากที่ไหนพิมพ์บอกทีอ่ะนครพนมลำลูกกา อะไรนะกทมสุรินทร์ราชบุรีภูเก็ตนะครับอ่ะมาภูเก็ตพิจิตรเชียงใหม่นะ ไอ เอ ไอ ก็คงไม่มีกระดาษทิชชู่มาซับเหงื่อตลอดอย่างนี้หรอกมั้ง นะ <laughs> เหงื่อออกจริงนะตรงนี้อยู่ที่ภูมะเขือครับนะภูมะเขือนะเกาะสมุยสารคามไพลิน นะอ่ะโอเคทุกคนกดติดตามไว้นะกดติดตามไว้เดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมไล่เลยตอนนี้เดี๋ยวผมให้ไล่ดูเลยครับภูมะเขืออย่างแรกเลยครับเสาธง อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหาแม่งกล้องหน้าอีกเดี๋ยวบอกว่ากล้องหน้าแล้วเดี๋ยวเป็น เอ ไอ อีกอ่ะเดี๋ยวผมสับกล้องนี้ผมจะสับกล้องให้อ่ะ อืม อ่ะเดี๋ยวสับกล้องให้อ่ะทุกคนกดติดตามไว้นะ อันนี้ของจริงนะนี่ธงชาติของจริงนะข้างหลังนี่ก็ของจริงนะ